ช่องบ้าบอลสวัสดีครับ ช่องสำหรับคนบ้าฟุตบอล คลิปนี้ผมจะพามาดูโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ เก้า หลังจบเบรกทีมชาตินะครับผม พรีเมียร์ลีกจะมาเตะกันในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ มาเริ่มที่คืนวันเสาร์ ที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ มีเตะกัน เจ็ด คู่ คู่แรกอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์ ในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ คู่นี้จะเตะกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที แล้วมาต่อในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกามีเตะกันห้าคู่นะครับผม คู่แรกลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตัน คู่ที่สองคริสตัลพาเลซเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี คู่ที่สามฟูแล่มเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิล คู่ที่สี่เซาแธมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตัน คู่ที่ห้าบอร์นมัธเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด แล้วมาดูในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีมีเตะกันหนึ่งคู่เวสต์แฮมเปิดบ้านรับการมาเยือนของวูฟแฮมป์ตัน แล้วมาต่อกันที่คืนวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลาคม มีเตะกันสองคู่ คู่ที่หนึ่งศึกดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์ ระหว่าง แมนซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนยู คู่นี้จะเตะกันในเวลา ยี่สิบนาฬิกา คู่ที่สองลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า คู่นี้จะเตะกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที แล้วมาต่อที่วันจันทร์ที่ สาม ตุลาคม มีเตะกันหนึ่งคู่ ระหว่างเลสเตอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ คู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสองตรง และนี่ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ เก้า กับผมจากช่องบ้าบอล สวัสดีครับ